การปลูกอะโวคาโดนะครับคือ จากแหล่งข้อมูลนะครับหลายๆสวนที่เขาปลูกกันครับทาง ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือหรือว่าปากช่องนะครับการปลูกอะโวคาโดเนี่ยเขาแนะนำนะครับว่า ให้เราปลูก สวัสดีช่วงเที่ยงครับผมสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไป ชมอะโวคาโดที่ผมปลูกไว้3เดือนเต็ม ไปดูสภาพนะครับว่า จะมีการเจริญเติบโตหรือยัง มาดูต้นแรกกันเลยนะครับอันนี้เป็นพันธุ์ แฮทเม็กซิโก ต้นนี้มีปัญหาเรื่องของมด นะครับ มดมาทำรังที่โคนเนี่ยมันอาจจะส่งผล กับต้นอะโวคาโดของเรานะผมก็จัดการเรียบร้อยนะครับเรื่องมด หลายคนก็คงสงสัยนะครับว่าการปลูกอะโวคาโดเนี่ยเราควรปลูกช่วงไหนดีช่วงหน้าฝนช่วง ปลายฝนหรือว่า ช่วงต้นฝน วันนี้ผม จะมาตอบคำถามของ สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะรู้การปลูกอะโวคาโดนะครับคือ จากแหล่งข้อมูลนะครับหลายๆสวนที่เขาปลูกกันครับทาง ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือหรือว่าปากช่องนะครับการปลูกอะโวคาโดเนี่ยเขาแนะนำนะครับว่า ให้เราปลูก ไม่ใช่ปลูกเมื่อพร้อมนะครับอันนี้เป็นคำตอบที่กำปั้นทุบดินเลยนะครับสำหรับการปลูกอะโวคาโดที่เหมาะสมที่สุดก็คือ ปลูกช่วงประมาณมีนาเมษา พฤษภาเนี่ยนะครับอย่าเกินพฤษภานะครับกำลังดีเพราะอะไรนะถ้าเราปลูกก่อนฝนเนี่ย ระบบรากของเขาเนี่ยครับช่วงนั้นนะถ้าเรามีระบบน้ำเนี่ยก็ให้น้ำไปเขาก็จะ แตกรากได้เร็วนะครับนี่อย่างต้นเนี้ยที่ผมปลูกตอนเมษานะครับนะคือระบบรากเขาก็จะเริ่มนะครับเริ่มเดินนะครับแต่ถ้าเราไปปลูกช่วงหน้าฝนนะครับเหมือนช่วงเนี้ยนะ ช่วงหน้าฝนถ้าเราจัดการไม่ดีนะครับเพราะว่าความชื้นในดินมันเยอะ เมื่อความชื้นในดินมาเยอะ ปัญหามันก็จะตามมานะครับเรื่องของเชื้อรา ก็คือว่าอะโวคาโดเนี่ยเป็นพืชเป็นผลไม้เนี่ยที่อ่อนแอพอสมควรนะครับอ่อนแอมากนะครับ ไม่ต่างกับทุเรียนเลยรากช่วงนั้นช่วงที่ฝนชุกเนี่ยความชื้นเยอะในดินเยอะทำให้รากของเขาเนี่ยจะไม่ค่อยแตกไม่ค่อยเจริญเติบโตนะครับก็เป็นปัญหาอะโวคาโดของเราอาจจะนะครับใบเหลืองใบร่วงถึงตายได้นะครับนะช่วงหน้าฝนเนี่ยก็ปลูกได้แต่ไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับถ้าจะปลูกจริงเราควรจัดการเรื่องของน้ำให้ดีนะครับอย่าให้น้ำขังโคลนเหมือนที่สวนผมเนี่ยมันมี น้ำขังโคลนเพราะว่า ดินทรุดนะครับดินทรุดผมปลูกต่ำเกินไป ก็ทำให้เกิดปัญหาขึ้นมาทันที นะครับ ปัญหาอย่างไรนี่ก็ดูเรื่องของใบนี่ครับเนี่ย พอดินทรุด เจอน้ำขังมันก็จะเป็นลักษณะเหมือนเชื้อราอย่างนี้ ใบเหี่ยวใบแห้งนะใบก็จะร่วงนะครับเนี่ยคือประเด็นสำคัญเลยนะครับถ้าเราปลูกช่วงฝนหรือว่าปลูกแบบ ทำให้น้ำขังโคลนนะครับ อีกช่วงหนึ่งที่เหมาะก็คือช่วงปลายฝนจะเข้าต้นหนาวนะครับช่วงเนี้ยช่วง ของกันยาตุลานะครับนี่กำลังดีเลยนะครับก็เป็น แหล่งข้อมูลที่ได้มานะครับเป็นสวนใหญ่ๆที่เขาปลูกกัน ช่วงปลายฝนนะครับกำลังดีอันนี้เป็นพันธุ์บัคคาเนียนี่ก็เริ่ม นะครับเริ่มแตกยอดใหม่เนี่ยยอดกำลังเดินแสดงว่าระบบรากเขานะครับเดินไปแล้วนะครับ บัคคาเนีย ช่วงเช้านะครับท้องฟ้าปิดแต่ช่วง เที่ยงนะครับสายๆมาเนี่ยแดดร้อนมากเลย แต่ในข่าวก็บอกว่าวันนี้ฝนจะตกอยู่นะ อ่ะอีกต้นหนึ่ง นี่ก็คือพันธุ์บัคคาเนียเหมือนกัน นี่นะครับ ผมก็โรยด้วยยา กันเชื้อรานะครับเป็นไตรโคเดอร์มานะครับเป็นเชื้อรา เป็นเชื้อราเป็นอินทรีย์นะครับไว้ กำจัดเชื้อราในดินนี่ พอโรยปุ๊บมดมาเลยมดชอบมากไตรโคเดอร์มา อันนี้ก็เริ่มนะครับเริ่มมีแตกใบอ่อน นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะครับพันธุ์บัคคาเนียเหมือนกัน ชุดนี้ผมปลูกไว้ประมาณ20กว่าต้นนะครับนู่นฝั่งโน้นด้วยนะ อะโวคาโดแล้วก็จะสลับด้วย ฝรั่งนะครับนี่คือฝรั่ง เป็นฝรั่งไส้แดงสายพันธุ์ไต้หวันก็มีหลากหลายสายพันธุ์หงจ้วนซือหงเป่าซือเฟิ่นหงมี่ จิมจูแดงเบอร์2ต่างๆนะครับเยอะที่ผมปลูกไว้ หลากหลายสายพันธุ์นะครับ มาดูอีกต้นหนึ่ง เนี่ยอย่างต้นนี้ ก็ยังนะครับยังไม่ได้แตกยอดใหม่แต่ก็มีนะครับนี่ตรงนี้กำลัง เรื่องยาฆ่าเชื้อราผมก็ใส่เรียบร้อย เดี๋ยวเดินไปดูอีก นี่ก็อีกต้นหนึ่งยังไม่แตกใบใหม่เลยครับยังไม่แตกกิ่งเลยนะครับกิ่งยอดใหม่เลยตอนนี้ทรงๆอยู่ อันนี้ก็จะมีปลูกถั่ว ปลูกน้อยนาสลับกันไปนะครับมีมะละกอด้วยนะ มีฝรั่งด้วย อันนี้ฝรั่งที่ผมเพิ่งปลูกไปเมื่อวานเป็นฝรั่งแตงโม ดูอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็ กำลังนะครับกำลังแตกใบใหม่ อันนี้เป็นพันธุ์วาเลนไทน์นะครับผมได้มาจากปากช่อง อันนี้ก็เป็นบรรยากาศในสวนนะครับในสวนอะโวคาโดที่ผมปลูกใหม่นะครับแล้วก็สลับด้วยกล้วย เพื่อเป็นไม้พี่เลี้ยงนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ